สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับกันครั้งใน Fidu Daily กับแผนการทุนประจำวันนะครับ ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เริ่มต้นกันก่อนกับวันอังคารที่ 27 สิงหาคมนะครับ ในวันนี้มีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจคือ CB Consumer Confidence นะครับ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่า CB Consumer นั้นจะลดลงเล็กน้อยนะ จริงๆ เนี่ยด้วยความชัดเจนของถ้อยแถลงจากธนาคารกลางสหรัฐนะครับ คาดการณ์ว่ามันจะสูงขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ เนื่องจากมีความชัดเจนในเรื่องของนโยบายและทิศทางทางการเงินนั่นเอง รวมถึงนะครับ ในเวลา 3 ทุ่มจะมีตัวเลข Richmond Manufacturing นะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะดีขึ้นนะจากเดิมลบ 17 เป็นลบ 14 นะครับ ก็จะหนุนให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้น และเป็น ปัจจัยกดดันนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันนั่นเองตามแผนประจำสัปดาห์ ทีนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันต่อในปัจจัยเชิงเทคนิคในวันนี้นะครับ ก็สำหรับนักเรียนในห้อง Family นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันเวลา 2 ทุ่มครึ่งเพื่อเตรียมรับกับการอัปเดตสถานการณ์ตอน 3 ทุ่ม ทีนี้ไปกันต่อนะครับ สำหรับตัวที่ทำให้เกิดความลังเลในการอัดแผนในช่วงเช้านี้เลยคือแท่ง 1 ชั่วโมง จริงๆเนี่ยนะครับเมื่อช่วงบ่ายนะครับ ก็จะอัปเดตแหละว่าโดยมุมมองเนี่ยมันเข้าระยะดีด ผลปรากฏว่าเขาดีดตั้งแต่ 38.2% Fibo เลยนะครับ ทีนี้จากชุดการดีดตรงนี้จะสังเกตว่าราคายังยืนสูงกว่า 23.6% Fibo ไม่ได้ จากประเด็นนี้เองจุดที่ผมอยากให้ทุกคนพิจารณาคือ การปิดของแท่งเทียนหลังจากนี้ 9 นาทีครับนะที่เพิ่งมาอัดตรงนี้เนี่ยเหตุผลหลักๆเลยคือ เพื่อให้ได้เรียนรู้ด้วยกัน คือถ้าอีก9นาทีราคาปิดแบบนี้ ปิดแบบตอนนี้เลยนะครับ คือไส้ยาวมากๆ แล้วปิดเนื้อแค่นี้ นะครับ แล้วเนื้อเทียนไม่สามารถสูงกว่า 2514 ได้ จะเป็นนัยสำคัญที่ดีในการเล่น sell ฟังให้ดีนะ ฟังให้ดีเลย เพราะตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าคุณจะ sell มันควรต้องไม่สูงกว่า 23.6% Fibo นะครับ และโดยนัยสำคัญมันแบบนี้ ทีนี้สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นโดยปกติก็คือ พอเขาทิ้งอย่างนี้เสร็จครับ อีกแท่งหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาจะลูดลงมาเก็บแฟร์เขาจะลงได้เลย แต่ถ้าเขาไม่ลูด แล้วเขาปิดเนื้อเขียวขึ้นไปสูงกว่า 2514 อาจจะปิดเนื้อเขียวขึ้นมาที่บริเวณ 2515 2516 อย่างนี้ มันจะส่งผลให้เนื้อเทียนกับไส้เทียนมีความสูสีกัน เขาอาจจะขึ้นต่อได้ ตัวนี้เป็นจุดอันตรายนะครับ ตรงนี้เป็นจุดอันตราย จะให้ดีมันต้องรอปิดแท่ง 1 ชั่วโมงก่อน หลังจากปิดแท่ง 1 ชั่วโมง ให้พิจารณาเนื้อเทียนครับว่าต่ำกว่า 2513 หรือเปล่านะครับ เพราะเราจะมีตัวคุมที่เป็น break of structure ที่โซนนี้ นั่นหมายความว่าจากโซนนี้ที่ผมตีเส้นเอาไว้เนี่ยเขาไม่ควรสูงกว่า ถ้าเขาอยากจะลงต่อนะครับ ซึ่งโซนจะมีขอบเขตสูงถึง 2518 นะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดูว่า มีโอกาสที่เนื้อเทียนจะกระแทกขึ้นไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวถ้าเป็นผมนะ ชุดนี้ผมจะยังไม่เทรด ผมจะยังไม่เทรด จนกว่าผมจะเห็นการตั้ง swing high อย่างน้อย 15 นาทีตอนนี้ครับ พยายามจะตั้ง swing high ใช่ไหม engulfing กลืนกินใช่ไหมครับ การกลืนกินยังอยู่เหนือ pivot point แล้วตอนนี้เกิดแท่งย้อนด้วย เพราะฉะนั้นโอกาสการเล่นแท่งนี้นับเป็นแท่งหลอก นับเป็นแท่งหลอกแสดงว่าอะไร มันจะเกิด continue pattern ในชุดที่เท่าเทียมกันครับ แบบนี้ อันนี้เป็นท่าหนึ่งที่มีโอกาสเกิดได้บ่อยนะครับ แล้วเป็นท่าที่มีความเสี่ยง เนื่องจากราคายังอยู่เหนือ pivot point ด้วย ชุดราคามีโอกาสดีดตัวขึ้นมาทดสอบ 2524 ของชุดเมื่อคืนอีกรอบหนึ่ง นี่นะ ระวังนะฮะ ระวังด้วย เห็นไหม การปิดเนื้อเทียนเขาปิดแน่นนะครับ ปิดแน่น ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะ sell วันนี้ยังให้มุมมองเดิมแผนเดิมไป sell โซน 2524 ปลอดภัยกว่านะครับ อย่าหาทำมาโซน sell แถว 2514 นะ โอกาสขาดทุนสูงมากนะครับ ตรงนี้เป็นจุดหลอกนะ สังเกตจากพฤติกรรมราคาก็ได้นะครับ ในแท่ง 1 ชั่วโมงอีก 7 นาที สังเกตว่าปิดเนื้อเขียวกลืนกินไส้แบบนี้นะครับ แสดงว่าเจตนาแรงขายนั้นเป็นเจตนาหลอก ซึ่งไม่เพียงพอเมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณการซื้อ แล้วแท่งก่อนหน้าเขามีการชาร์จตัวเห็นไหม มีการทำ swing low ที่ทำลายโครงสร้างจริงอยู่ แต่มีการดีดตัวกลับแบบ Impulse ขึ้นมารุนแรงนะครับ แล้วดีดด้วยแท่งยาวแบบนี้นะครับ ราคาแรงซื้อยังคงมีแรงส่งสูง ประกอบกับชุดข้างล่างเนี่ยนะครับ มันติดตัว pivot point ที่ 38.2% Fibo โอกาสดีดก่อนมันมีเป็นปกติอยู่แล้ว ต้องรอดีดให้จบก่อน อย่าคร่อมจังหวะนะครับ sell ตอนนี้โดนลากนะครับ คุณ sell แถวแถวบริเวณ 2513 คุณโดนลากยัน 2515 นี่พันจุดไม่สนุกนะครับ จริงอยู่ว่าพันจุดเนี่ยเป็นระยะที่ใครหลาย ๆ คนรับได้แหละนะครับ แต่จะให้เขาลากทำไมล่ะ จริงไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ รอจังหวะเพื่อเข้า sell หาการตั้ง swing low ก่อนนะครับ อาจจะอย่างน้อยเนี่ยให้มันเป็นการตั้ง swing low ใน time frame 1 ชั่วโมง ซึ่งอันเนี้ยชุดแรกใครหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่า เอ้ยโค้ชแต่มันกลืนกินนะก็กลืนกินจริง แต่มันกลืนกินไม่สุดสวิงเห็นปะมันเป็น 3 แท่งที่ใช้ 2 แท่งขึ้นไปแล้ว 1 แท่งกลืนกลับ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ย้ำยืนยันนี่ว่ามันจะกลับตัว แสดงว่าชุดเนี้ยก็ยังไม่ใช่การตั้งสวิง เพราะการตั้งสวิงที่ดีต้องปิดต่ำกว่า 2513 ลงไป ก็ยังไม่ยอมต่ำกว่าแล้วกัดเนื้อเขียวดันขึ้นไปมีแรงซื้อกลับ แสดงว่าราคาไปต่อได้ ชุดนี้ให้ระวังให้ดีนะครับ เหตุการณ์แบบนี้เจอได้บ่อยกับคนที่เล่นเฉพาะ price action แล้วไม่ระวังนะครับ อาจจะโดน price action หลอกได้นะ เพราะถ้าคนเล่น price action เขาเห็นว่า engulfing เขาก็เล่นถูกไหม แต่การเล่น engulfing เฉยๆอ่ะไม่ได้เพียงพอกับตลาดนี้นะครับ เนี่ยถ้าจะยืนยันมันควรเป็นแบบนี้ คือ engulf แล้วลงต่อเลย อันนี้ engulf แล้วย้อนอันนี้ไม่ใช่ละ และยืนเหนือ pivot point ด้วย ระวังการย้อนของทิศทางราคา ถ้าใครจะ sell ให้ไปรอ sell โซนเดิมครับ 2527 2524 นะครับ 2524 ถึง 2527 หาจังหวะ sell stop loss 2533 เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ ราคาทิ้ง equal low ไว้ เข้าใจว่าในช่วงเย็น น่าจะทิ้งลงมาเก็บกรอบของ equal low นะครับ เพื่อปิด TP แถวๆ 2,500 แหละ ก็เดี๋ยวไปรอดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับ XAUUSD วันนี้ย่อดีดขึ้นไป ดีดขึ้นไปเล่น sell เหมือนเดิมนะครับ รอราคาดีดขึ้นไป แล้วรอเก็บทำกำไรในบริเวณ Fair Value Gap หรือการล้าง Equal Low นะครับ ไปต่อ BTCUSD สำหรับ BTCUSD ในวันนี้ จะถึงละ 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 จะถึงแล้ว buy ไหม ไม่ตั้ง swing low ไม่เล่นนะครับ รอการตั้ง swing low เพื่อหาจังหวะช้อนกลับรอก่อนนะครับ ดองแดงเลื่อนนะครับ รอก่อนยังไม่ใช่วันนี้ ถ้าจำได้ในแผนประจำสัปดาห์เนี่ย เราน่าจะได้เริ่มเก็บพวกบิตคอยหรือน้ำมัน น่าจะได้เริ่มเก็บของกันอีกทีหนึ่งประมาณ ไม่หลังข่าววันพุธก็เป็นช่วงบ่ายวันพฤหัสนะครับ อันนี้จะคาดการเวลาให้นี่ USO USD เป็นไง ย่อไหม ไม่ย่อ ไม่ย่อก็ไม่เล่น ไม่งอนะครับ อ่ะ ไปต่อ USD JPY ดีดมาตามแผนนะครับ แถมมาให้ด้วย ดีดมาตามแผนแถมมาให้ด้วย TP 1ไปแล้วรอปิด TP 2ที่ 146 ดูดีนะครับ ราคาถือมาจากเมื่อวานยังกำไรอยู่ให้กันหน้าทุน 144.600 ถ้าไม่ทะลุ 144.600 ถือต่อยาวๆไปเลยนะครับ ถือต่อยาวๆไปเลย รอ TP 146 กันหน้าทุนนะครับ กันหน้าทุนย้ำ 144.600 โอเค ดอนขึ้นต่อทองจะขึ้นได้อย่างไรจริงไหม แต่ว่าตอนนี้ทองดีดอยู่นะ เออ นะครับ อ่ะ ระวังด้วยนะ NAS 100เมื่อวาน NAS 100นะครับ เทกระจาดเทละโลลงมานะครับกำไรกันทั่วหน้านะครับ 19,700 โซนนี้สวยๆนะครับ 19765 เล่นกันไป sell กันมาบวก กันหน้าทุนเหมือนเดิมครับ 19,600 ถ้าไม่หลุด 19,600 นะครับ ก็ลุ้นมันลงไปต่อเก็บ Fair Value Gap แล้วปิด TP ตามเป้านะครับ พวกคู่เงินนี่ยังค้างฟ้าเป็นดาวกระดาษอยู่นะครับ ปล่อยมันไปนะครับ ดาวโจนส์ไอ้ย่าไม่น้อยหน้านะครับ new high เฉย เล่นไหมเล่นไหมไม่เล่นนะไม่เล่น ราคายังค้างเหนือ pivot point นะครับ ปล่อยไปก่อน ยังไม่เกิดการทำลายโครงสร้างนะครับ เรายังไม่เข้าซื้อขายเนาะ พวกคู่เงินน่าจะยังค้างอยู่ยังไม่ย่อลงมา แน่นอนเลย EUR USD ยังค้างอยู่นะครับ ไม่เกิด divergence ยังเป็น divergence อยู่แหละ และยังไม่เกิดการทำลายโครงสร้างปล่อยไปก่อน น่าจะครบในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนในวันนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปอัพแผน trading strategy plan ให้นะครับ ทั้งอัปเดตเป้าการทำกำไรเมื่อวาน แล้วก็การเล่นรอบใหม่ในวันนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ใน 15 นาที สังเกตดีๆนะครับ เขายังดีขึ้นต่อได้ ถ้าราคากลืนกินเนื้อแดงได้ SL ต้องมีนะ ใครเผลอ sell ไปนะครับ เข้าใจแหละ พอเห็น engulfing ก็จะเล่น แต่ว่าถ้าพฤติกรรมมันไม่ได้เป็นใจต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ใคร sell ไว้โซนนี้ stop loss 1 2518 ต้องวางนะครับ เพราะว่าถ้าเบรก2518 ได้ มันไปต่อมันลากอีกเกือบพันจุดนะครับ คุณจะเกิดความเสียหายได้ เห็นไหมข้างบนนี้มี equal high เขาจะ sweep equal high แกล้งขึ้นมาแถวๆ2530 2528 แล้วค่อยลงก็ยังได้นะ ระวังให้ดีนะครับ ระวังให้ดี ถามว่าจากการกินกินตรงนี้นะครับ ก็ไปรอการยืนยันในอีก1นาทีแล้วกัน ถ้าปิดได้อย่างนี้แค่ครึ่งแท่งมีโอกาสลงเลยนะครับทะลุ pivot point ได้ ก็โชคดีมีกำไรในการลงทุนแล้วกันนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์2ทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดี